เอาละสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้เรามาทำอะไรครับผม
มาซื้อของกินที่เซเว่นครับ
แต่ไม่ใช่ของกินธรรมดาเราจะให้ โจ้นะครับ ใส่เสื้อตัวนี้ เสื้อแม่งโคตรอับปี โชว์ดิโชว์ <laughs> ตายก่อนตายคาหี เหี้ย เสื้อแม่งโคตรเหี้ยเลย ไอ้ใส่ใส่ให้ เอฟ ซี ดูดิ อะไรวะ โคตรเหี้ยเลย ตายคอตายคาหี เอาไปไหนไป เดี๋ยวผมจะให้โจ้นะครับ อ่า เข้าไปซื้อของในเซเว่น เดี๋ยวให้โจ้เข้าไปซื้อของในเซเว่นนะครับผม ย้อนแสงมาตรงนี้ ไป ไอ้เหี้ยโจ้หันหลังมาดิ โคตรเหี้ยเลยดิ มึงไปถามเขาดิว่าเสื้อสวยไหมว่า
ถามแม่ไงครับ
เว้ย
ไม่เอา
เอาละผมถามความรู้สึกของคุณที่อยู่ในเซเว่นเมื่อกี้
ครับ
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับผม
เมื่อกี้ครับผมตกใจมากอันนี้ พี่เขาได้เดินเข้ามาบอกเองเลยนะว่า ชอบชอบเสื้อมากเลยนะครับ
พี่เขาเดินมา
ไอ้ไอ้เหี้ยตากล้องแม่ง ตื่นเต้นเนี่ยพก จับกล้องขึ้นมาไม่ทันเนี่ย
มันมีพี่
ไม่ได้ถ่าย reaction เลย
มันมีพี่คนหนึ่งเดินมาบอกว่าพี่ชอบเสื้อมากเลยน้อง
แล้วก็มีมีมีตาคนหนึ่งอยู่ข้างหลังครับยืนมองเสื้อเราอยู่เฮ้ย นี่ถือว่าเป็น ไฮไลท์เลยนะครับของเสื้อตัวนี้ จะเท่
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
คนมีคนมีคนจับตามอง แต่มองในด้านที่ไม่ดีเท่าไหร่
เป็นเสื้อที่อับปีใช่ไหมเนี่ยวันนี้เราจะมาทำเมนู signature layer custom soft power on the rock healthy
ครับ
ไหนโจ้งจัดดิ
ขนมปัง ที เอ็น ทู ครับ
กินกับอะไรครับ
ไอ้เชี่ยมันมันบอกผมไม่กินขนมปังกับ เอ็ม ร้อยไอ้ คือ กูก็ต้องทำให้มันนะเพราะว่าไอ้เหี้ยมันก็จ้างแพงนะ เออ
ไม่ผมผมรู้ว่าคุณชอบไง
ไม่กูชอบขนมปังไอ้สัตว์ เอ็ม ร้อยมาไง
ไหนไหนดูเท่ดิ
เนี่ยนะแบบ เอ็ม ร้อยแบบ ไม่ไม่เนี่ยดูดูเนี่ย
เฮ้ยก็ไม่ได้สนับสนุนเรา
เนี่ยเนี่ยใหม่ใหม่แหละแบบไม่ได้ใส่น้ำเปล่าอ่ะดมดมกินดูดิอ่าอ่าใช่ปะ เออ ดู มึงจะเอาเต็มไหม
ราดเลยราดเลย
อ่าเนี่ยแม่ง
เออราดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมึงให้กูแล้วมึงก็ให้กูกินใช่ไหม ไอ้เหี้ย เนี่ย กูราดไปแล้วนะ นะเนี่ย
เอาละ ไหนไหนลองชิมแล้วบอกรสชาติเลย
เฮ้ย ไม่เร็ว ไม่เร็วแต่ชั่วเลยไอ้สัตว์ ชั่วเลยไอ้เหี้ย
กินให้หมดนะเฮีย
โคตรเหี้ย
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติก็เหมือนประมาณว่า เรากำลังเอา เอ็ม ร้อยมาเคี้ยวเล่นครับ กูเรียกว่า เอ็ม ร้อยบุญไอ้สัตว์
ไม่ไม่ผมผมคิดว่ามันยังไม่ได้รสชาติเข้าถึง Signature Layer Custom
มึงแดกเองไหมตากล้อง
ไหนลองสักคำสิเอาอีกสักคำสิ
เยอะ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเพิ่งค่าตัวกูมาอีกห้าสิบบาทเลยสัตว์
ไม่ผมรู้ว่าคุณชอบ
รสชาติดีดีดี ดีก็เหี้ยแล้วสัตว์
เฮียโคตรอับปีไหนดูเสื้อดิ เสื้อมันล่อตีนมากเลยนะ ถ้าตายขอตายคาหมี
เดสฟอร์พุชี่
เอาเอาผมถามคำเดียวคุณชอบหรือเปล่าเมนูที่ผมคัดสรรมา
ชอบชอบ มันก็ ชอบชอบก็เหี้ยอะไรสัตว์มึงให้กูแดกอะไรเนี่ย
ไหนเราสักคำไหม
ได้ครับผมนี่ครับ
จริง
ไอ้เหี้ยชิ้นสุดท้ายฉ่ำสัตว์เลยดู เหี้ยติดเหลืองเนี่ย
อ่ะอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแดกจริงนะทุกคน
พากูหาหมอแล้วตอนนี้จะปวดขี้แตกเหรอ
เอาถามคนเดียวคุณภูมิใจในตัวผมไหมแค่นั้นแหละ
กูภูมิใจในตัวมึงนะ ภูมิใจในตัวมึงนะ แต่มึงคิดเมนูใหม่ๆมากว่านี้นะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูลดความภูมิใจลงเลยไอ้เค
เอาคุณคุณชอบสรุปคือคุณชอบเมนูของผม
ครับไม่ชอบครับ
เข้าถึง เข้าถึง Signature Layer Custom Soft Power on the Rock
ใช่ครับเดี๋ยวสุดท้ายฝากด้วยครับ ดู ไอ้เหี้ยโคตรดีดเลยสัตว์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเคดีเกินนะครับผมเดี๋ยวฝากโจ้บอกเอ่อ อ่าให้คนดูติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ครับ ช่องมันก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมฝากทุกคนนะครับช่วยเอ็นดูเพื่อนผมด้วยนะครับไปติดตามมันเยอะๆนะครับมันก็มีทั้งขี่รถครับผมมี ทำจีปาถะนู่นนี่นะครับผมผมฝากเลยครับ
อ่า ใช่
แต่ถ้าใครอยากเจอมันตัวเป็นนะครับผมบอกไว้ครับจะเจอเลยไอ้เหี้ยแต่ให้ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ พอแล้วไอ้เหี้ย